น้องที่พูดภาษาไทยได้เขามาข้างๆแล้วเนี่ยคือถ้าถ้าพี่เอ่อเอากลับบ้าน
ใส่ถั่ว
เอาใส่ถุงกลับบ้านแต่ว่าพี่อ่ะจะพี่จะเดินไปที่เจดีย์อ่ะพี่พี่พี่จะยังไม่กลับบ้าน
ใช่ครับ อ๋อ
พี่จะมอบให้น้องได้ไหมพี่ยังไม่ได้กินเลยอ่ะแต่ว่าพี่จ่ายตังค์
ครับ
ได้ไหม
ได้ครับ
เออได้นะโอเคงั้นเอองั้นคิดตังค์มาทั้งหมดเลยเท่าไหร่แล้วก็เดี๋ยวอันนี้พี่พี่ไม่กินเลยนะพี่ไม่พี่ก็ไม่แตะเพื่อที่จะให้น้องเอาไปนะโอเคนะโอเคนี่น้องๆเขาก็มาโอ้น่ารักมาก <laughs> มายืนดูมุงดูกันใหญ่เลย โอเคนะครับสุดหล่อเคยไปทำงานเมืองไทยเหรอ
เที่ยวพม่าปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เที่ยวเมืองพะโคหรือเมืองหงสาวดี ซึ่งเคยเป็นเมืองหลวงเก่าของทั้งมอญและก็พม่าครับ
สวัสดีครับเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ผมยืนอยู่นี่เลยกลางเมืองพะโค เมืองพะโคเมืองบาโก หรือคนไทยจะคุ้นในชื่อหงสาวดีครับ นี่แหละก็มาพักอยู่ที่โรงแรมโฮเทลมารีเนอร์ถ้าเราออกมาหน้าโรงแรมเนี่ยท่านผู้ชมเราก็จะเห็นกับเจดีย์อันยิ่งใหญ่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนึ่งในห้าของพม่าเลยก็คือเจดีย์ที่เรียกว่าชเวมอดอครับชเวมอดออยู่ด้านหลังผมนะครับเดี๋ยวผมจะเดินยามเช้านี่แหละไปที่ชเวมอดอ ไปไหว้เจดีย์กันแต่เช้าเลยครับท่านผู้ชม
เช้าวันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วครับ เห็นเจดีย์ตระหง่านอยู่ทางด้านหน้า ขอบฟ้าสีมัวมัวครับ มหาเจดีย์ชเวมอดอ มีความสูง หนึ่งร้อยสิบสี่ เมตร ถือว่าเป็นเจดีย์ที่สูงที่สุดในพม่าครับ บรรจุพระเกศาธาตุ ก็คือเส้นผมของพระพุทธเจ้า พระธาตุมุเตาเนี่ยแปลว่าจมูกร้อน ก็คือเจดีย์มีความสูงเวลาแหงนมองดูแหงนมองจนพระอาทิตย์ส่องจมูกจนจมูกไหม้นะครับ ชเวมอดอ สร้างในสมัยคริสตศตวรรษที่สิบ สมัยอาณาจักรมอญเรืองอำนาจ โดยพ่อค้าชาวมอญชื่อมหาสารและจุลสาร ซึ่งไปนำเอาพระเกศาธาตุจากประเทศอินเดีย มาบรรจุและสร้างเจดีย์ครอบไว้ ต่อมาในสมัยพระเจ้าราชาธิราชกษัตริย์มอญบรรจุพระเขี้ยวแก้วไว้ในองค์พระเจดีย์ต่อมาในสมัยพระเจ้าธรรมเจดีย์แห่งกษัตริย์มอญเนี่ยนะครับ ก็สร้างพระมหาวิหารและหล่อระฆังยักษ์ถวาย มาจนยุคพม่าปกครองนะครับ พระเจ้าตะเบงชเวตี้เนี่ยก็ได้มาทำพระราชพิธีเจาะหูหรือเจาะพระกันที่นี่ สมัยพระเจ้าบุเรงนองกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งพม่าก็มาสร้างฉัตรถวายอีกหลายชั้นสมเด็จพระนเรศวรมหาราชแห่งอาณาจักรอยุธยา เมื่อครั้งยกทัพมาตีเมืองพะโคหรือหงสาวดี ก็เสด็จมานมัสการเจดีย์อันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ครับ
ผม จะเดินไปที่เจดีย์ชเวมอดอเขาบอกว่าเจดีย์เนี่ย เปิดประมาณเจ็ดโมง ก็เลยผ่านร้านอาหารเช้าครับท่านผู้ชมผมจะไปกินอาหารเช้าก่อนเพราะว่าตอนนี้เวลาที่พม่าก็หกโมงครึ่งครับเจดีย์ยังไม่เปิดนะครับมีแม่ค้ามอญขายดอกไม้เขาเทินดอกไม้กันมาเต็มศีรษะ ขนาดนี้เนี่ย บรรทุกไหวได้ยังไง นี่
คนพม่าหรือคนมอญนี่หัวแข็งมากครับท่านผู้ชม ผมถอดรองเท้าเข้าร้านอาหารครับ เคยชินเข้าวัดไหนก็ต้องถอดรองเท้า
ท่านผู้ชมเดินเข้ามาตกใจในร้านอาหารผมจะต้องถอดรองเท้ามันเผลอจะยืนจะถอดรองเท้าเนี่ยน้องๆเขาก็เดินเข้ามาลุมกัน <laughs> อ่ะฮัลโหล morning เอ่อมีอาหารอะไรเช้า เอ่อมีเมนูไหม ครับเมนูอ่ะ ก็ ตกใจผมจะถอดรองเท้าครับผมขำตัวเองเพราะว่าเอ่อ เราก็ชินกับที่การที่ไปวัดของพม่าเขาเนี่ยสี่สาห้าวันนี้นะครับ <laughs> ไปไหนก็ถอดรองเท้า <laughs> จะเดินเข้าร้านอาหารเห็นเขาสะอาดสะอ้าน <laughs> ก็เลยจะถอดรองเท้า น้องเขาบอกไม่ต้องครับไม่ต้องครับอ่า เนี่ยก็ เด็กๆเขาก็ ดูแล้วอายุยังไม่เยอะเขาก็มาทำงานกันแล้วเป็นพนักงานเสิร์ฟเต็มเลยตอนเช้าโอเคนะครับเอ่อพี่อ่านภาษาพม่าไม่ออกอ่ะแต่ว่า เอ่อชี้ชี้เอาแล้วกัน
พม่านั้นเคยเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษก็จริง แต่พอได้เอกราชก็ต่อต้านอังกฤษ ป้ายถนนหนทางเมนูอาหารสถานที่สำคัญต่างๆ ไม่ใช้ภาษาอังกฤษครับ แม้แต่รถยนต์ก็เปลี่ยนมาวิ่งเลนขวา ทั้งๆที่รถยนต์เนี่ยมีพวงมาลัยด้านขวา และเด็กๆกลุ่มนี้ก็พูดอังกฤษกันไม่ได้ ประวัติศาสตร์ไทยสอนให้คนไทยเกลียดพม่า แต่ประวัติศาสตร์พม่าสอนให้พม่าเกลียดอังกฤษครับ
อันการที่อันนี้ coffee อ่า coffee นะอันนี้อะไรอ่า อ่าอันนี้มากันชี้เหมือนเหมือนเหมือนไอ้นี่เลยเหมือนกับเอ่อ ขนม เหมือนเหมือนซาลาเปาแล้วก็อันนี้เขามีรูปเนี่ยท่านผู้ชมนี่ อ่ะเอาอันนี้นะ เอาอันนี้อันนี้อันนี้ แล้วก็อันนี้
ชี้ชี้เอาตามรูปล่ะครับ
คือน้องเขาทำหน้างงอ่ะ ทำไมอ่ะ คือ คือผมไม่เข้าใจอ่ะ จะสื่อสารยังไงดี
น้องๆเขาทำหน้างงๆนะครับ แล้วก็หัวเราะกันใหญ่กระซิบกระซาบกันบอกคงนึกในใจว่าอุ๊ยตั้งหลายอย่างขนาดนี้มาคนเดียวจะกินเข้าไปหมดหรือ ผมก็ไม่รู้นะครับ คิดว่ามันน้อยๆ
อะ ฮะ
ใหญ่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 
โอ้ ใช่เออใช่ใช่โอเคจะกินหมดไหมเนี่ยอ่ะโอเคโอเคอ่ะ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  คือต่างคนต่างงงนะครับ ก็ เอ่อภาษาเอาภาษาภาษามือกันแทนกันแล้วกันนะครับอ่ะผมให้ดูบรรยากาศรอบๆนะเออนี่ เมืองเอ่ออากาศยามเช้าจริงๆนะผมต้องหันหน้าไปทางถนนนะจะได้เห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามนี่พี่สาวพม่าเขามานั่งกินข้าว โอ้ นี่ครับก็อุ้ย ประทานโทษผมเห็นพระมานั่งฉันอาหารเช้าที่นี่ด้วย นะเออ นะครับโอเค นี่ครับ นี่บรรยากาศ อาหารเช้าที่ ที่จริงที่โรงแรมเขามีให้เดี๋ยวให้เควินกินก็แล้วกันผมไม่กินนะครับ
มาแล้วครับ
ครับท่านผู้ชมมาแล้วครับโอ้ซาลาเปาสองอันกาแฟ อีจากกล้วย อ๋อเข้าใจละ
အာစီ လုံဒီစီ လုံဒီ
อัน ซีลองดี
စီလုံတီ
ซีลองดี โอ้โอเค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 อ่ะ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  นี่ครับ สรุปคือ ชี้ชี้เอานะครับได้อาหารเช้ามา ซาลาเปาสองอันอีจากกล้วยนะเออ เขาเขาตัวใหญ่มากแล้วก็ กาแฟหนึ่งแก้วครับ ท่านผู้ชมคนคนกาแฟไปเนี่ย มันเจออันนี้มันเหมือนมันเหมือนเขาใส่ไข่ลงไปก็เลยต้องถามเขาว่ามันกินได้ไหมอันเนี้ย ตรงมันกินได้นะ มันกินได้ใช่ไหมครับเนี่ย can eat กินได้นะ มันมันทำมาจากไข่ไก่มันทำมาจากอะไร มันมันทำมาจากอะไรครับ <laughs> เอาตอบไม่ได้คือที่เมืองพะโคเนี่ยมันลึกเข้ามาท่านผู้ชมไม่คนพูดภาษาไทยได้น้อย เอ่อ made from egg เอ่อ made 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 and eat อ่า made from egg อ่ะโอเคโอเค โอ้อันอันนี้อันนี้ไม่ใช่ของผมนะเฮ้ยเฮ้ยตายแล้วท่านผู้ชม เมื่อกี้เขาถึงทำหน้างงไงว่ามึงจะกินเข้าไปหมดเหรอ โอ้ยตายแล้ว โอ้ย โอ้ <laughs> เขาสงสัยนี่ไงนึกออกแล้วว่าทำไมเขาสงสัยนี่ ล่อมาสักขนาดนี้ กูจะกินเข้าไปยังไงหมด <laughs> โอเคครับขอบคุณมิงกะลาบาเขาเลยมายืนล้อมกันใหญ่เป็นเรื่องตลกขบขันนะครับท่านผู้ชม <laughs> โอโอเคโอเค เอาเป็นว่านี่แหละครับสื่อสารกันไม่เข้าใจ
พนักงานเขางงกันใหญ่ว่าอีตาแก่คนนี้เนี่ยนะครับ มึงจะแดกเข้าไปยังไงหมดมาคนเดียวสั่งซะเยอะขนาดนี้ โอ้โห เขาก็เลยมารอลุ้นว่าจะกินหมดไหม
เข้าใจแล้วครับว่าทำไมน้องๆเขางงเนี่ยเขามายืนยิ้มอยู่ข้างๆเนี่ยเขาบอกว่า มันจะแดกเข้าไปไงหมด <laughs> <laughs> มาคนเดียวนะ แล้วก็จะแดกเข้าไปยังไงหมด <laughs> โอ้เดี๋ยวจะอาจจะต้องเรียกใครมาช่วยกินแล้วล่ะนะ
ซาลาเปาอันใหญ่ๆสองอัน อีจักกล้วยหรือปลาท่องโกอันเท่าแขนเนี่ยสองอัน มักกะโรนีผัดหนึ่งจาน ปอเปี๊ยะทอดหนึ่งจาน ชานมหนึ่งแก้ว จะกินหมดได้ยังไง เอ๊ะ ไหนลองเช็คบิลดูซิว่ามันเท่าไหร่
เอางั้นผมจะนั่นเลยเอ่อ how much ทั้งหมดนี้เท่าไหร่ how much เอ่อเอ่อเอ่อ เดี๋ยว เช็คบิลในภาษาพม่าว่าอะไรนะ เอ่อเซงแมหรือเปล่าเซงแม เซงแม เชียงแมเท่าไหร่
อ้าว พนักงานเริ่มงงแล้วครับ มึงยังไม่ทันกินเลย มึงจะสั่งเช็คบิลทำไม มาเชงแมเชงแม นะครับ <laughs> ผมแค่จะลอง test ราคาดูว่ามัน <laughs> เอาตังค์มาพอไหม จะพอจ่ายไหม นี่ถ้าเป็นเอ่ออังกฤษหรืออเมริกาแย่เลยนะครับเนี่ย
เออเชงแม่เออ ช่างแม่มันนั่นแหละครับเออบอก เชงแม่เชงแม่ เอออ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวจะอยากจะดูราคาเขา I want to know all of this อ่า
အကုန်လုံးရှင်း
เอออย่าเออเชงแม่เออเอออ่า งงใหญ่เลยยังไม่ทันกินเลยมึงจะเช็คบิลทำไม <laughs> โอเค โอเคครับนี่นี่นี่ <laughs> ผมรู้สึกว่าเหมือนเหมือนเป็นตัวตลกเลยครับท่านผู้ชม น้องเขามายืนดูกันใหญ่เลย เขาจะมารอลุ้นว่า มึงจะแดกหมดไหม <laughs> ก็นี่ครับเนี่ย อืม อันนี้เขาก็บอกว่าให้บีบมะนาวใส่ไปด้วยนะเส้นก๋วยเตี๋ยวอันนี้ให้บีบมะนาวใส่ไปด้วย มีไข่ด้วยอืม
ผัดมักกะโรนีหรือเส้นหมี่เหลืองเนี่ยนะครับท่านผู้ชมยังมีไข่ไก่มาอีกหนึ่งฟองครับ แล้วเส้นเขาก็เหนียวนุ่มอร่อยมากรสชาติ บีบมะนาวใส่ลงไป มีใบสะระแหน่ เส้นเหลืองเหนียวนุ่มอร่อยหนุบหนับหนุบหนับโอ้โหอร่อยมากทีเดียว แต่ว่าปริมาณมันค่อนข้างเยอะนะครับ แค่จานเดียวนะมันก็อิ่มแล้ว แล้วมันยังเหลืออีกซาลาเปาอีกสองลูก <laughs> เปาเปี๊ยะอีก มันจะกินเข้าไปยังไงหมด
ถามว่า อร่อยไหมอร่อยครับ อร่อยครับเนี่ยอร่อยครับท่านผู้ชม อร่อยทีเดียว
အဲ့ဒါကုန်ချပြီလား
ครับอร่อยไหมเนี่ยอร่อยครับท่านผู้ชมเนี่ย แต่ว่ามันก็ยังห่วงว่าเอ้ยนี่มันจะกินหมดไหมเนี่ยอืมนี่ยังไม่ได้กินเลยซาลาเปาสองอันเนี่ยกลับบ้านได้อีกจากกล้วย เอากาแฟอ่ะอืมอ่ะอืม ก็เป็นที่ตลกขบขันของน้องๆเขาแล้วครับว่าเขาก็มายืนลุ้นกันใหญ่เลย ว่าจะกินหมดไหมเนี่ยอืม คนเดินผ่านก็จะหัวเราะ <laughs> อ่ะหนู ลุงไม่รู้ โอเคโอเคอร่อย อืม ไม่ต้องลุ้นนะ อ่า ผู้จัดการเขาก็มายืนดู คือร้านอื่นอ่ะเข้ามากันขนาดนี้ ไอ้โต๊ะอื่นอ่ะ เข้ามาขนาดนี้ก็ต้องมาเป็นครอบครัว อืม แต่อร่อยครับท่านผู้ชม อาจจะหมดก็ได้นะ
เขาจึงไปตามพนักงานที่พอพูดภาษาไทยได้บ้างให้มาพูดคุยกับผม
อร่อยแต่ว่าพี่อะไม่รู้พี่เลยสั่งเยอะไปหน่อย
อันไหนครับ
เอ่อ เอ่อทั้งหมดเท่าไหร่
อันนี้อ่ะ
จาก
สองพันครับ
สองพัน
ใช่
ทั้งหมดเนี่ยนะ
อันนี้ก็ไม่ใช่ อันนี้ก็สองพันอันนี้ก็สองพัน
อันนี้ อันนี้สองพัน
อันนี้ก็พันครับ
อ่าพันห้า
อันนี้ก็
อันนี้เท่าไหร่นะ
อันนี้พันไหนครับ
อันนี้หนึ่งพันอันนี้
อันนี้พันสองเลยครับ
พันสองร้อยพันสองร้อย
ใช่ ใช่ครับ
อันนี้ราคาอีจากกล้วย
นี่ก็สามเลยครับ
สามร้อย
ใช่
อันนี้ล่ะ
นี่ก็พันครับ
พันห้า
ใช่ครับ
แล้วก็อันนี้ล่ะ
อันนี้ก็สองพันครับ
สองพันอันนี้ไม่คิดตังค์
อันนี้ก็ไม่มีตังค์
อ่าไม่มีตังค์โอเคทั้งหมดรวมเป็นเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวคิดคิดตังค์มาเลย
อะไรครับ อันนี้ก็หมดหมดเลย
ทั้งหมดเลย
หมดเลยนี่ก็สามพันห้าเลย
อ่า
เอ่อสิบเจ็ดเลยครับ
อ่า
นี่ก็ห้าพันเจ็ดเลยครับ
ห้าพันเจ็ดร้อย
ใช่ครับ
โอเคโอเคพี่ถามดูไปอย่างนั้นแหละพี่ก็คือไม่รู้อูน้องๆท่าน
มาคนเดียวมา
ท่านผู้ชมดู <laughs> เขามาดูผมกันเต็มเลย
มากี่คนครับ
<laughs> มาคนเดียว
โอ้
พี่ไม่รู้ไงว่าว่าสั่งยังไงเนาะ
อ๋อ
โอ้พระเจ้า ทั้งโต๊ะ คิดเป็นเงินไทย เจ็ดสิบเอ็ด บาท
ก็เลยสั่งซะเยอะเลย
อ๋อ
กินไม่หมดไม่ไม่ต้องเอากลับเดี๋ยวให้น้องๆกินได้ไหม <laughs> เดี๋ยวจะแบ่งให้หนุ่มแกกินได้ไหม
ใช่
อ่าอ่าโอเคอันนี้เดี๋ยวพี่แบ่งให้หนุ่มกินนะโอเคขอบคุณมากโอเคครับไม่เป็นไรครับท่านผู้ชมเนี่ยเขาก็เลยเป็นที่ตื่นเต้นกันทั้งร้าน <laughs> มามองดูกันเนี่ยว่ามึงจะแดกหมดไหม อืม มึงจะแดกหมดไหม <laughs> เอาเป็นว่าก็อร่อยดีครับเนี่ยอืมเขาก็เลยต้องไปหา คนที่พูดไทยได้มาคุยกับผมนี่โอเคโอเคโอเคขอบคุณมากผู้ชมตกลงไอ้เส้น เนี่ยมักกะโรนีเนี่ยอร่อยมากผมก็กินหมดนะครับ แต่ว่าอันนี้น้ำซุปนะน้ำซุปเขาก็อร่อยท่านผู้ชมเนี่ยผมก็กินอยู่แล้วมันมี มันมีหมู เออมันน่าจะเป็นเนื้อไก่ฮะเนี่ยเนื้อไก่รสชาติก็อร่อย เส้นบะหมี่นี่ก็อร่อยนุ่มนุ่มเหนียวอร่อยทีเดียวกินทั้งหมดเลย อืม ทีนี้ปัญหาก็คือเนี่ยซาลาเปาสองอันอันนี้ เปาเปี๊ยะแล้วก็อีจักกล้วยเนี่ยไม่เป็นไร ก็จะพยายามกินนิดนึง นะครับ ทั้งหมดเนี่ยมันแค่ห้าพันกว่าห้าพันกว่าจาร์ดเองท่านผู้ชม พันหนึ่งเนี่ยมันแค่เอ่อสิบสองบาทท่านผู้ชมห้าพันก็สิบสองห้าหกสิบ หกสิบเจ็ดสิบบาทเองเนี่ยโอ้โห มันจะ มันจะ ไม่ไม่แพงเนาะเออมันผมไม่อยากใช้คำว่ามันมันมันจะถูกอะไรขนาดนี้แต่ว่ามันไม่แพงนะอาหารการกินที่พม่าเนี่ยมันไม่แพง อืม อืมครับ แต่ว่าเท่าที่สังเกตนะท่านผู้ชมเอ่อพนักงานเสิร์ฟเนี่ยยังตัวน้อยๆกันทั้งนั้นเลยเนี่ยคือตัวใหญ่ๆนี่จะไปทำงานเมืองไทยหมดนะครับ <laughs> แต่ว่าทำไมเดี๋ยวนี้ท่านผู้ชมหลายคนไปทำงานเมืองไทยก็ก็ไม่ใช่ว่าจะพูดไทยได้นะเพราะเขาไปอยู่ในชุมชนพม่าไงคือยกตัวอย่างว่าทั้งโรงงานเนี่ย <laughs> มีแต่คนพม่าทั้งหมดเขาก็พูดภาษาพม่าไม่ต้องฝึกพูดภาษาไทยนะเพราะไม่ได้ไปทำงานบ้านเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับคือท่านผู้ชมผมก็คงจะต้องจัดการกับซาลาเปา นี่ อันได้ขนาดนี้ อืม นี่ ไส้มันก็ อืม ขอกินแค่สองคำมันก็อร่อยอยู่ครับแต่ว่า กินทั้งหมดไม่ได้ท่านผู้ชมไอ้นี่ก็เนี่ย คือกาแฟเนี่ยเหมือนเขาใส่ไข่หรือเต้าหู้มาด้วยเนี่ยคือผมไม่รู้อ๋อน้องผู้ชายเมื่อกี้ที่พูดภาษาไทยได้อยู่ไหน เออ ท่านผู้ชมเขามายืนดูผมกันเต็มเลยดูดินี่เป็นที่ตลกขบขัน อืม เป็นที่ตลกขบขัน <laughs> เออ ว่า กินอะไรขนาดนี้ มันบันทึกอยู่ อ่ะสรุปก็คือกินได้แล้วกันงั้นเนี่ยไม่ใช่กาแฟครับมันเป็นชา โอ้รสชาติอร่อยอ่ะ อืม อร่อยครับอร่อยทีเดียวจริงๆกิน จริงๆกินกาแฟแก้วเดียวนะแล้วก็ อีจากกล้วยอันหนึ่งนะปลาตั้งโกอันหนึ่งมันก็พอแล้วแล้วที่เหลือผมจะให้เขามันก็ดูน่ารังเกียจอะไม่เป็นไร ที่เหลือก็
กินไม่หมดเควินก็ไม่ได้มาด้วย จะหิ้วไปก็เป็นภาระนะครับ จะให้น้องๆเขาก็กลัวว่าเขาจะมองว่าเราไปดูถูกให้อาหารเหลือ ทำยังไงดีล่ะครับ
ชาเขาเนี่ยรสชาติใช้ได้เลย
ชาพม่าเนี่ยรสชาติดีมากเลยครับท่านผู้ชม
กินทั้งหมดไม่ไหวครับท่านผู้ชมเพราะว่า น้ำตาลมันจะสูงสรุปก็คือ เป็นอาหารน้ำตาลสูงเกือบทั้งหมดเลยครับท่านผู้ชมผมก็คง เอ่อจะหิ้วไปด้วยเนี่ยมันคงไม่ใช่เรื่องที่เราควรทำนะเพราะว่าผมจะต้องไปเดินไปที่เจดีย์เนี่ยอีกไกล คิดเงินแล้วก็เดี๋ยวอาจจะ เนี่ยจะให้เด็กเขาดูมันจะเหมือนคือผมเลยจะพยายามไม่กินนะครับท่านผู้ชมเนี่ยเพื่อจะได้ไม่ดูมาเหมือนอาหารเหลือ นะเดี๋ยวจะให้น้องเข้าไปก็แล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าเป็นความไม่รู้ของผมนะครับก็นะครับก็เป็นบทเรียนจริงๆแล้วก็เป็นบทเรียนสอนคนไทยคนอื่นๆเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่ามาพะโคหรือมาพม่าเนี่ยถ้าจะกินอะไร <laughs> ชี้ชี้รูปเนี่ยโอ้เราก็ไม่รู้ว่ามันขนาดนี้นะนี่ถ้าเป็นอเมริกานะอันละยี่สิบดอลลาร์จะทำไงมันก็อ่านราคาไม่ออกด้วยนะครับอืมโอเคครับเอ่อ น้องที่พูดภาษาไทยได้เขามาข้างๆแล้วเนี่ยคือถ้าถ้าพี่เอ่อเอากลับบ้าน
ก็ใส่ถั่ว
เอาใส่ถุงกลับบ้านแต่ว่าพี่อ่ะจะพี่จะเดินไปที่เจดีย์อ่ะพี่พี่พี่จะยังไม่กลับบ้าน
ใช่ครับ อ๋อ
พี่จะมอบให้น้องได้ไหมพี่ยังไม่ได้กินเลยอ่ะแต่ว่าพี่จ่ายตังค์
ครับ
ได้ไหม
ได้ครับ
เออได้นะโอเคงั้นเอองั้นคิดตังค์มาทั้งหมดเลยเท่าไหร่แล้วก็เดี๋ยวอันนี้พี่พี่ไม่กินเลยนะพี่ไม่พี่ก็ไม่แตะ
ครับ
เพื่อที่จะให้น้องเอาไปนะโอเคนะอ่ะโอเคนี่น้องๆเขาก็มาโอ้น่ารักมาก <laughs> มายืนดูมุงดูกันใหญ่เลย โอเคนะครับสุดหล่อเคยไปทำงานเมืองไทยเหรอ
ครับ เอ่อทำงานก็อันนี้ก็ลีดาครับ
อะไรนะ
ลีดาครับ
อ leader
อ่าใช่ครับ
ที่ไหนอ่ะ
ที่ไหนก็อยู่นี่ ประมาณบากูครับ
อ๋อทำงานอยู่ที่พม่าปะโกเออก็เลยพูดไทยได้นิดหน่อยโอเคโอเคขอบขอบคุณมากนะไปคิดตังมาเป็นหัวหน้าที่นี่เหรอเป็นหัวหน้าหรือเปล่า
ใช่ครับ ครับ
ฮะ
อันนี้ก็ใช่ครับวันนะ
เป็นเป็นเป็น head เป็น head เอ่อ head leader ที่เนี่ย
เอ่อ
อ่าโอ
นี่วันนะครับ
เอาเป็นหัวหน้านะโอเคโอเคขอบคุณมากไปไปคิดเงินมา
ใช่ ใช่ถูก
เซ็งเซ็งแม่เซ็งแม่ใช่ไหม เซ็งแม่หรือช่างแม่ง เซ็งแม่เซ็งแม่
ใช่ครับ
โอเค
อันนี้ก็สิบห้าจะเลยครับ
สี่พันเจ็ดร้อยโอเคน้องครับไม่เออเอาใส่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 
โอเค ใส่ถุงครับ
เออใส่ถุงอ่ะอ๋ออันนี้หนูไม่คิดตังค์เหรอ
ใช่ครับ เอ่ออันนี้ก็สั่งไม่เอาครับ ไม่ได้สั่ง
ไม่คิดเงิน
ใช่ครับ
เอาเหรออันนั้นเอองั้นไม่ต้องไม่ต้องใส่ถุงนะลูกเอาเอาเอออันนี้พี่กินไปนิดนึงเออ
เออ
อันนั้นก็เอาใส่ถุงเอาให้ให้หนุ่มไปกินเออนะโอเค
อันนี้ใส่ถุงครับ ใช่
เออเออพี่ไม่เอา
เออ
ก็พี่ไม่กล้าเดินที่ขึ้นไปเออฮะ
โอ้ ครับผมครับ
เออไม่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 เอาไม่เดินไปนะเพราะว่าโอเคขอบใจมาก
โอเคครับ
เออเขาเรียกอะไรนะมิงการาบาเหรอ จีซูจิปาเด
ကျေးဇူးတင်ပါတယ်
อ่าเจซูจิปาเดนะโอเคโอเคเออ
ใช่ครับ มาก็พอได้พอได้ก็ก็ครับผมครับ
อ่ะ
มาก็ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ครับ
เจซูจิบาเดโอเคโอเคนะเจซูจิบาเดเรียบร้อยนะโอเคโอเคครับขอบคุณครับเดี๋ยวพี่จะเดินไปต่อแล้วครับอันนี้พี่ถือไปเดินกินนิดนึงโอ้โอ้โอเคโอเคนะขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนขอบคุณครับขอบคุณครับนะโอเคเออโอเค
ใช่ครับ นี่นะครับ
<laughs> สวัสดีสวัสดีสวัสดีทุกคนครับ เออ เรียบร้อยเนาะ ท่านผู้ชม เด็กๆเขาน่ารักมาก <coughs> เนี่ยเขาก็รู้แหละว่าเราไม่รู้นะเออเขารู้ว่าเราเนี่ยไม่รู้เขาก็เลยอ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ เขารู้ว่าเราไม่รู้ ไอ้ไอ้ซาลาเปาอันหนึ่งอ่ะที่ไม่ได้กินอ่ะเขาก็ไม่คิดตังค์แล้วก็ไอ้อีจักกล้วยสองอันที่เราไม่ได้กินอ่ะเขาก็ไม่คิดตังค์จริงๆอ่ะก็อยากจะ คือมัน <laughs> ด้วยความไม่รู้ของเรานะครับท่านผู้ชมผมไม่ได้ไม่ได้คิดจะสร้างคอนทงคอนเทนต์อะไรเลยเป็นความโง่ความไม่รู้
ออกจากร้านด้วยความอิ่มท้องแล้วก็อิ่มใจครับ
นี่ครับเดินออกไปจากหน้าร้านก็นี่ครับ เจอเจดีย์มุเตา
เขาไม่คิดเงินซาลาเปาแล้วก็ปาท่องโก๋ครับก็ถูกลงมาอีกครับ สี่พันเจ็ดร้อย หาร แปดสิบ ก็เท่ากับ ห้าสิบเก้า บาทครับท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมครับผมกินอาหารเช้าเสร็จแล้วก็เดินมาที่เจดีย์เนี่ยเป็นเวลาเจ็ดโมงพอดีครับท่านผู้ชม นี่ องค์เจดีย์ชเวมอดอ เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปข้างในครับ คนชาวพุทธพม่าเกิดมาครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ย ต้องมานมัสการ ห้าพุทธมหาสถานอันที่หนึ่งก็คือชเวดากองอันที่สองชเวมอดอชเวดากองที่ย่างกุ้งชเวมอดอเนี่ยที่หงสาวดีอันที่สามไปที่โน่นครับจ๋ายตีโยก็คือพระธาตุอินแขวนอันที่สี่ครับก็พระมหาไมมุนี ที่เมืองมันดาเลครับไปทางโน้นอันที่ห้าไปพุกามครับก็คือชเวซีโกนครับก็อยู่ที่เมืองพุกามครับพุกามกับมันดาเลก็อยู่ใกล้ๆกัน ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เวลาเจ็ดโมงพอดีนะครับผมก็เดินมาจนถึงพระธาตุมอดอพระธาตุมุเตาหรือชเวมอดอครับผมจะจิบจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปในการขึ้นชมพระธาตุมุเตาเนี่ยผมจะถ้าจะมาพม่าช่วงนี้ถ้าจะมาย่างกุ้งหรือมาหงสาวดีเนี่ยครับก็ยังมาได้แต่ถ้าจะไปเมืองต่างๆเมืองย่อยๆอย่างพะอานหรือจะไปมะละแมงค่อนข้างยุ่งยากนะครับผมบอกได้เลยว่าช่วงนี้เขาก็นะ นักท่องเที่ยวก็เวลามาก็ต้องเนี่ยนุ่งสโลงนุ่งสโลงแล้วก็จะได้ให้ดูกลมกลืนกับชาวพม่าแล้วก็สำคัญเนี่ยเขามีการตรวจตราเยอะพวกทหารพม่าเนี่ยก็จะตรวจเอ่อส่วนใหญ่จะตรวจรถบรรทุกเขากลัววินาศกรรมแต่ว่าถ้ารถเก๋งนะก็นั่นละ ก็ตรวจเยอะมันก็ทำให้เราเสียเวลานะครับในการรถติดนะที่คนก็มายืนรอขายของผมอยู่ด้านหลังแต่ยังไงถ้าเออจะดูคลิปต่อไปก็กดไลค์กดแชร์กดกดคอมเมนต์กันมาบ้างนะครับนี่ผมให้ดูบรรยากาศนะครับเนี่ย พระท่านเดินบิณฑบาตแต่เช้าเลย นะครับเดี๋ยว ผมจะขึ้นไปเอ่อผมมาแต่เช้าอย่างนี้มันก็ไม่จอแจแล้วทำให้ผมได้มาไหว้พระที่นี่ ผมก็เป็นชาวพุทธก็เชื่อใน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในพุทธศาสนาครับท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นก็ ร่วมมาร่วมทำบุญด้วยกันนะครับท่านผู้ชมร่วมทำบุญกับผมด้วยการกดไลค์กดแชร์ดูวิดีโอเยอะๆนะครับยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าผมจะขึ้นไปไหว้เจดีย์ชเวมอดอครับขอบคุณครับสวัสดีครับ